ไม่ให้ทอดอ่ะ
สวัสดีครับพ่อค้า
เปิด
พ่อค้าวันนี้ขายอะไรครับ
ขายลูกชิ้นครับ
ไหนขอดูหน่อย ไหนดูสิเอาพ่อค้าย่างให้หน่อยครับ ไข่พ่อค้าย่างไข่ให้หน่อย พ่อค้าย่างไข่ให้หน่อยครับ ไหนอ่ะ นี่พ่อค้าใส่ถาดแล้วนะเลือกใส่ถาดแล้วนะ เลือกใส่ถาดนะ โอ้ยพ่อค้าวางตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าเลือกใส่ถาดนะครับนี่ด้วย
ก็เอามาปิ้งนะครับ
ได้ ไก่ด้วย ชิ้นนี้ด้วย
ราด
พ่อเอา
ร้อนร้อนไหมครับ
ราดครับพ่อค้าย่างให้อร่อยอร่อยเลยนะ น้อง พ่อค้าครับเอาผลไม้ปั่นครับ
ไม่มี
นี่พ่อค้าคนนี้ พ่อค้าครับ อ๋อไก่ย่างเหรอ ว้ายหล่นใส่แล้ว
นี่ครับ
โอเคพ่อค้าย่างมาเลยนะ ไหนดูครัวพ่อค้าสิ พ่อค้า ไหนย่างแล้วยังครับ
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ไหนอะไรนั้นไก่ย่างเหรอ ไหนพ่อค้าย่างยัง กำลังย่างเหรอโอ
ใช่ อัน้นี้ข้างเสือข้างบนสุกแล้ว นี่กินข้างบนไปก่อนแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรอ
ใช่
พ่อค้าอยากกินน้ำแตงโมปั่นครับ ไม่เอามะเขือเทศครับเอาแตงโมปั่นครับ พ่อค้าแตงโมปั่นมีไหม
นี่ไง
ไหน โอ้แตงโมปั่น ว้าวเยอะจังเลยอ่ะพ่อค้าจะกินหมดไหมเนี่ย พ่อค้าราดน้ำจิ้มด้วยนะ พ่อค้าราดน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ได้ร้อนร้อนครับ ร้อนครับ
ไหน พ่อค้าหกหมดเลย
ไม่ได้
อะไรครับ แตงโมเหรอ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ใหญ่เกินไหม
ได้อ่ะ ตอนนี้ไม่แพงนะครับ
โอเคเดี๋ยวช่วยพ่อค้าเอาแตงโมออกก่อนเอาพ่อค้าเอาออกไม่ได้อ่ะ เอาออกไม่ได้ครับ ไหนดูซิกินขอกินหน่อยนะ ว้าวพ่อค้าย่างให้แล้ว กินนะ อม มีไข่ย่างด้วย มีอันนี้ด้วยพ่อค้าชิมดูซิอร่อยไหม อร่อยไหม
ลอย
พ่อค้ามีปลาหมึกด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวชิมดูสิ
เผ็ดไหมครับ
เผ็ดจังเลยพ่อค้า พ่อค้ากินหมดแล้วครับ เอากินหมดแล้ว พ่อค้าครับ เอาพ่อ
นี่พ่อค้าคนนี้หล่นเลย
พ่อค้าน้ำผลไม้หล่นไปแล้วเหรอ พ่อค้าครับ อยากกินผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
ใช่ครับ
พ่อค้าขายหมูปิ้งอย่างเดียวอ่ะไม่มีผัดกะเพรา เท่านั้น
เอาปีกไก่ย่างนั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะปีกไก่
เดี๋ยวทอดไข่นะ
ไหนไหนตอกยังไงตอกยังไงเวลาตอก ตอกยังไง โอ้ยนะ พ่อค้าครับพ่อค้าไม่เอามาปีนครับเดี๋ยวหล่นนะครับ ไหนทอดยัง ชิค
เอาไข่อยู่ไหมครับ เอาอีกไหมครับ อันนี้มันแค่มากกว่าอันนี้ไข่ไก่
อ๋อ โอเค
อันนี้ไข่เป็ด
พ่อค้าครับไม่เรียงเลยครับให้คนอื่นนั่งด้วยครับพ่อค้า พ่อค้าไม่เรียงนะ พ่อค้าครับ เอาไปวางเรียงเหมือนเดิมครับพ่อค้าครับเร็วๆ
ให้คนอื่นนั่งนะ นี่มันเป็นต้นไม้
ใช่ โอ้อันนั้นพ่อค้าขายอะไร พ่อค้าครับพ่อค้าเอาไปไว้เหมือนเดิมครับเร็ว
กินอะไร
กิน น้ำแตง น้ำแอปเปิ้ลปั่นครับ มีไหม มีโถปั่นไหมพ่อค้าโอ้พ่อค้าทำอะไรอ่ะ
ค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ปิ้ง
สโลว์ลิปิ้งอันนั้นมันอันนี้หรือเปล่า พ่อค้า เอาใส่ผักด้วยพ่อค้าใส่ผักด้วยนะ ไหนมีผักเยอะเลยเหรอดูสิว้าว
อันนี้ใครทำเนี่ย
ไม่รู้เลยใครฉีกอ่ะ
อันนี้พี่เป็นคนทำ
ผักกาดหักแล้ว
มีแตงโมไหมครับ
อ้าวเสร็จนี่แตงโมด้วยเหรอ โอ้น่าอร่อยนะ
เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งกินก่อนให้ช้อนก่อน
กินเลยได้ไหม
อย่าก่อนดิ อย่าก่อน ยังอยากกินก่อนไม่กินก่อนเหรอเอา
กินอ้ำไม่มีอ้าวอ้ำอ้ำอ้ำอ้าวโอเคหมดแล้ว
พ่อค้ากินเอง
โอเค น้องมาเชล เล่นอะไร
เฮ้ย เที่ยวใครทำของผม